สวัสดีค่ะ ภาษากำลังพาทุกคนชมบ้านสวนของมามาม่าของ Marisa นะคะ เดี๋ยวภาษาพาชมบริเวณรอบๆบ้านสวนนะคะ ก็จะมีต้นผลไม้ต้นฝรั่งนะคะ ต้นมะละกอ นี่บ้านสวนนะคะ นี่นะคะหม่าม่า Marisa ก็จะปลูกเอ่อเป็น ต้นเตยตรงนู้นนะคะ แล้วก็ ดอกไม้มะพร้าว นี่ก็เป็นดอกมะลิที่มามา Marisa ปลูกขายนะคะ นี่ ดอกมะลิ ที่ Marisa ช่วยหม่าม่าเก็บนะคะ <laughs> Marisa ว่าสนุกดี แต่ร้อน แต่สนุก ตอนนี้ฝนตกนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นต้นเอ่อสตอนะคะ เดี๋ยวพาดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีผลไม้มี มีมะนาว มะนาวขึ้นเยอะเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยมะนาว เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่เป็นมะนาวนะคะดูเยอะมาก Marisa เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะคะ ที่บ้านสวน Marisa ไม่ได้มาสี่ปี แล้วตอนที่สร้างเนี่ย Marisa ไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้มานะคะ ยังไม่เห็นเพิ่งมานะคะ ตอนนั้นก็จะเป็นต้นลำไยถ้า Marisa ดูไม่ผิด <laughs> ก็มีจะมีมะละกอนะคะอุ้ย Marisa ชอบมาก Marisa เห็นมันมีผักผลไม้เยอะมาก Marisa เป็นคนชอบทานผักชอบทานผลไม้ แล้วทีนี้ พอมา เจอแบบนี้ Marisa ตื่นเต้นดีใจมันมีผักมีผลไม้เยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นอะไรนะละมุดนะคะนี่ ละมุดนะคะไม่สามารถอ่ามามา Marisa เพิ่งปลูกนะคะ ก็จะมีน้อยหน่านะคะ ก็จะมีผลไม้เกือบทุกชนิดนะคะ ก็จะมีมีเงาะด้วย ก็จะมีตรงกล้วยตรงนู้นนะคะ ก็จะมีนาข้าวตรงนี้นะ นี่นะคะ ตรงตรง ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ จะมีปลานิล ปลาอะไรแม่สาก็จำไม่ได้แล้วปลานิลปลาตัวสีขาวๆปลาอะไรนะ <laughs> ก็จะมีปลานิลปลาอะไรไม่รู้สักอย่างนี่แหละ ต้นมะพร้าวนี่ ก็จะเป็นนาข้าวเห็นไหมคะนาข้าว ที่ตรงนี้เป็นที่ของ Marisa เองนะคะ Marisa ซื้อไว้ Marisa ว่า ถ้าเผื่อแบบว่าอนาคตข้างหน้าเผื่อ Marisa อยากมาอยู่เมืองไทยนะคะ Marisa เลยซื้อไว้ แล้วก็ให้มาม่าทำเป็นบ้านสวนนะคะ Marisa ชอบอยู่แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมันจะมีสองบ่อนะคะ ทุกคนก็จะมีอีกบ่อหนึ่งตรงนี้ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นเอ่อ เป็นบึงนะคะ เป็นบึง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ก็จะมีตะไคร้นะคะ มีปลาเต็มเลย มาสาว่ามาสาจะ ไปซื้อเป็นแบบว่าซุ้มมาไว้ตรงนี้นะ มันก็จะมีไผ่ด้วยนะคะ จะมีหน่อไม้ นี่ก็มาสาคิดว่าอนาคตข้างหน้ามาสาอาจจะมาอยู่แบบนี้มาสาชอบ แต่ว่าอยู่แบบว่า ทุกมีทุกอย่างคือเก็บกินแบบว่าไม่ต้องไปซื้อเขาอะไรประมาณนี้ แบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติ เก็บผักเก็บ หาปลากินแล้วก็คืออยู่แบบนี้มาสาว่าโอเคเลยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นมะขามหวานนะคะหม่าม้าบอกว่ามันจะเป็นมะขามหวานที่ลูกตัวเอ่อฝักใหญ่ๆนะคะ ดูหน่อไม้ ใหญ่มาก หน่ออะไรไม่รู้ นี่นะคะ เป็นหน่อไม้ มีครบทุกอย่างนะคะในนี้ หม่าม้าไม่สายเก่งมาก เมื่อคืนฝนตก ดู ค่ะทุกคน Marisaก็พาทุกคนมาดูบ้านสวนของหม่าม้า Marisa นะคะ ก็มันเป็นคลิปเล็กๆนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ พาดูบ้านสวน ไม่เยอะนะคะ <laughs> น้ำท่วม มาดูบริเวณบ้านของหม่าม้า Marisa นะคะ น่าอยู่มาก อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย